คลิปวิดีโอนี้ จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ รู้เปล่า ไม่ควรมาเล่นตาม ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น พร้อมหรือยัง ไปสิ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาอยู่กันใน เกมลิงทองนะฮะ <laughs> อ่านไม่ออกว่ะ โกลเด้นอะไรเนี่ย มาคาเก้ เออช่างมันนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่งามเงี้ยง Channel ด้วยนะฮะ อยู่กับผม เบนซ์นะครับผม ไป เราไป ลองเล่นเกมนี้กันไม่เคยเข้ามาเล่นเลยสักครั้งหนึ่งเลยนะฮะ ไม่รู้มีอะไรดี แล้วก็ไม่รู้ว่าเกมจ่ายยังไง แต่เห็นมีมินิมีอะไรประมาณนั้น นะฮะ อ่านก่อน นี่ ลิงเป็น Y ตัวเหรียญทองทองเนี่ยเป็น scatter นะฮะ วีดำ หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบยี่ห้า and ร้อย multiply to bet อืม ไม่รู้เรื่อง ช่างมันครับ เล่นเล่นไป เดี๋ยวก็ได้ นี่มีรางวัลด้วย minor major mini นะครับ แจ็คพอต ไป ทุนสองร้อย กับ bet สองบาท เนี่ย ไม่สองก็สิบไปเลย ลองสองดูก่อนครับ ไป โบะโบะ มาดูกันว่า จะมีอะไรดีบ้างเนี่ย อ่า ยูวิน ศูนย์จุดหก หนึ่งจุดสอง ธรรมดาครับ ตาละสองบาท เฮ้ย เฮ้ย คืออะไรอ่ะ อ๋อ น่าจะต้องได้หกตัว ขึ้นไปหรือเปล่า ถึงจะได้ นี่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 ไง มาแล้วจ้า อ่า นี่ไงครับผม กลองหกอันนะ ไปเลย มาอีกเรื่อยๆ ยาวไปหนู ยาวไป สปินอ๋อต้องกดเองด้วย ไม่กดให้ด้วย อีกใจมึงทำด้วยอะไรวะเนี่ย ไปครับ อืม เฮ้ย ทำไมเงียบอ่ะ เรียบร้อย อืม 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 ยี่กลองหกอันนะไปเลย มาอีกเรื่อยๆยาวไปหนูยาวไป สปินอ๋อต้องกดเองด้วยไม่กดให้ด้วยจิตใจมึงทำด้วยอะไรวันนี้ ไปครับ อืม เฮ้ยทำไมเงียบอ่ะ เรียบร้อย อืม อืม อืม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  ยี่กลองหกอันนะไปเลย มาอีกเรื่อยๆยาวไปหนูยาวไป สปินอ๋อต้องกดเองด้วยไม่กดให้ด้วยจิตใจมึงทำด้วยอะไรวันนี้ ไปครับ อืม เฮ้ยทำไมเงียบอ่ะ เรียบร้อย อืม อืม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  ยี่สิบหกบาท อ๋อกดแล้วไง continue เนี่ย ยังไงอะ ยังไงดีโอ้ สิบบาทอะสิบบาทไป ขึ้นเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย เฮ้ยเฮ้ย เราได้เห็นหนึ่งฟีเจอร์แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรารอดู free game เนาะจะเข้าหรือเปล่าเฮ้ยโอ้ยนึกว่าจะมา อืม หกบาท สองบาทโอ้ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว เฮ้ย เยอะแยะมากมาย หกสิบสามบาทปะโถ นี่ไง เฮ้ย scatter โคตรถูก นี่กู bet สิบบาทจริงหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย อืม ทำไมรายจ่ายมึงถูกจังเลยเนี่ย กองกองอีกอันโอ้อีกอันเดียวว่ะ เดี๋ยวร้อยหนึ่งแล้วครับ Scatter ก็ อืม ไม่เห็นวี่แวว ปาฏิหาริย์มีไหมเนี่ย ปาฏิหาริย์ สามตาสุดท้าย สิบสองบาท อืม นี่คือปาฏิหาริย์เหรอ เฮ้ย โอ้ scatter ไม่ค่อยมาให้ลุ้นเลยนะครับ กระต่าย โอ้โห อย่างเยอะ สิบสองบาท ไปแล้ว โอ้โห ชีวิต ไปครับ ทีสุดท้าย เรียบร้อยครับ สองร้อยไม่รอดนะครับผม สำหรับคนทุนน้อย ไม่แนะนำเลยครับ รายจ่ายก็ไม่เยอะเนาะ โอ้โห ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับเกมลิงทองนะในค่าย Playtech นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ดูคลิปต่อไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้เนาะ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยมีกำลังใจแล้ว นะฮะ ที่จะทำคลิปต่อเพราะว่า ไม่ค่อยมีคนกด Subscribe เลย อยากให้ทำคลิปไหนแบบไหนลองแนะนำกันได้นะครับผม เป็นแนวทางให้กันเนาะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ